สวัสดีครับ เช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ เราได้ขยับน้ำขึ้นมา 40 นาทีนะครับ ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็ สภาพใบก็ ฝั่งที่ ใบเหลืองครับ ที่เราถ่ายครั้งก่อนครับ ก็ร่วงไปหมดนะครับ ตอนนี้เป็น ใบที่ยังคงเหลือนะครับ ฝั่งแดดนะครับ ที่เป็น ซันเบิร์นนะครับ ก็ ดูดีขึ้นนะครับ ไม่เหลืองต่อนะครับ ถ้า ฝั่งที่ ไม่โดนแดดก็ ถือว่าผ่านนะครับ มี เสียไป2ต้นนะครับ เราขึ้นน้ำช้าเกินไปนะครับ นี่ก็ ยังเหลืองนะครับ แต่ก็ ถือว่าหยุดเหลืองแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ครั้งก่อนอากาศมัน เริ่มร้อนขึ้นแล้วก็มีหมอกลงนะครับ เราก็พ่นยา เชื้อรานะครับ แล้วก็ ยาแก้ซันเบิร์นไปนะครับ ใบที่เหลืองลงมาประมาณ มาวันสองวันนะครับ ก็ ลมมาก็ร่วงลงหมดนะครับ ที่เหลือก็ มีเล็กน้อยนะครับ นี้ ตอนนี้ไม่ได้ เอาออกนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นแดดนี่ โดนแดดนี่จะ เหลืองมากนะครับ เราแต่งดอกช่วยนะครับ แล้วก็ ขึ้นน้ำ ช้าผิดจังหวะไป นะครับ ก็เลยทำให้เป็นซันเบิร์นนะครับ นี่เราแก้มาแล้วครับ ก็โอเคนะครับ ดอกเราก็ อาศัยแต่งดอกช่วยเขาด้วยนะครับ เขายังเหลืออยู่ประมาณ 10 ใบนับได้นะครับ ถ้าเขาไม่ ร่วงต่อนะครับ สภาพใบที่ร่วงลงมานะครับ ก็ ดอก อยู่ใน ระยะมะเขือพวง นะครับ มะเขือพวงเล็ก มะเขือพวงใหญ่นะครับ ก็มีรุ่น ดอกหอมบ้างนะครับ เรากำลัง อาจจะต้องปรับน้ำลงนะครับ ในระยะดอกหอมนะครับ ตอนนี้ ดูเปอร์เซ็นต์ของ ดอกหอมอยู่นะครับ ยังไม่ทันได้ปรับน้ำลงนะครับ นี่ครับ ฝั่งใบที่ ไม่โดนแดดนะครับ ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ ตีน้ำทุกวันนะครับ วันละ 40 นาทีนะครับ มี ไปบ้างนะครับ แถวนี้นะครับ หลายต้นนะครับ ที่ไปก็ พอ ดึงกลับมาคืนได้นะครับ ยอดเขาก็มาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะ ยอดใหม่นะครับ แต่มัน ไม่รู้ว่าลูกจะยังเหลือหรือเปล่านะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้สวัสดีครับ